คำแรกจะเป็นแนวใดเนาะคำแรกเด้นี่
เดี๋ยว มึงก่อน
เคยได้ บ่เคยกินได้แบบนี้
อืม
<chuckles>
แซ่บขนาดเลย
ทุกคน
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
สบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้เฮาสามสาวเนาะเฮาสิมาแกล้งแม่โดยการ
นี่เลย นี่
นี่เนาะใช่แม่บ่เคยเห็นจักเทื่ออันนี้ค่ะ
เฮากะบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเห็นแต่ในโทรศัพท์
แล้วเราก็ยังบ่เคยกินเนาะ
แม่นเฮาสามคนก็ยังบ่เคยกินเนาะมื้อนี้เฮาสิไปแกล้งแม่เนาะสิไปถามแม่ว่าแม่รู้จักบ่อันนี้แม่นหยังแล้วก็สิปิดตาแม่เนาะลองกินเบิ่งเนาะว่าแม่สิรู้สึกจั่งใดเนาะไปกันเลย
แบบ ไปกันเลย
เอานงจับโต๊ะ
สาวซุกก็ยังบ่เคยกินคือกันเนาะแบบว่าเห็นเพิ่นกินใน TikTok เนาะกินแบบกรอบกรอบแบบนั้นเนาะสาวซุกก็แบบโอ้อยากลองกินเบิ่งจักเทื่อเนาะ
ว่าต้องแช่เย็นเนาะแช่เย็นแล้วกินอย่าฟ้าสิฮอดแม่แล้ว แช่เย็นเนาะแล้วเอามาปอกกินแบบหวานชื่นใจเฮาสิมาลองชิมรสชาติไปพร้อมๆกัน
แม่นแล้ว รสชาติจะเป็นแนวใดน้อเห็นเพิ่นกินคือว่าเป็นตาแซ่บเป็นตานัวแท้เนาะแบบกรอบๆซะเนาะ
แม่ เพิ่นนั่งถ่ายอยู่
แม่เพิ่นนั่งลิ้นอยู่แคมป์หนองสระเนาะ
เพิ่นนั่งลิ้น
โอ้ นั่งแบบ ชมวิวแคมป์หนองสระผู้เดียวเนาะแม่เพิ่นสมุนเราก็มานั่งลิ้นคือกัน
สบายดี
<laughs> แม่จะว่าแม่หยังอันนี้นี่
เอออีหยังลูก
หั วหยังแม่
คือใหญ่แท้ๆจับเบิ่งบ่
เอาจับเบิ่งจับเบิ่งเอา เออ
ให้เจ้าเดาเจ้าว่าหัวหยังคะแม่
คือหยังอันนี้จะว่า
หัวมัน
มันหยังมันอิดหรือว่ามันอันน่ะ
เคยกินบ่เจ้าเคยกินบ่
มันอิด มันอิดเคยกิน
เอาน้องน้อย
มันอิดว่าซั่น
น้องน้อยปิดตาแม่เอาให้ลองแม่ให้แม่ซิมมาก่อน
สิปาดให้แม่ซีมลองเบิ่งเนาะ
ปาดให้แม่ซิมเนาะ ปิดตาปิดตาแม่
ปิดตากันเด้อ
ปิดตาก่อน
บ่
เฮาก็บ่เคยกินอันนี้ค่ะ
เราก็ยังบ่เคย
เดี๋ยวอย่าพอเดี๋ยวเราให้แม่ซิมก่อนแม่สิว่าได้เนาะ
รสชาติจะเป็นจั่งใดน้อมันอิดสิกินดิบได้ซะบ่แม่กินดิบบ่ได้แล้ววะมันดิบ มันอันอิดนะ
มันแบบอันนั้นเด้มันต่างประเทศ
รับตากันเด้อแม่
มันต่างประเทศมันก็กินได้อะนะ
อือฮึ
โอ้เป็นสีส้มเนาะ
รับตากันเด้อ
<chuckles>
บัดเห็นในคลิปคือออกสีเหลืองๆอันนี้คือเป็นสีส้มเนาะ
ยันเป็นเดียวกันนั่นแหละ
เดี๋ยวรับตาก่อน
เห็นเขาเจ้ากินแบบถ่ายคลิปลง TikTok เนาะฮิตกันขนาดเลยเพิ่นว่า
โบกะ
ให้แม่
แม่กัดได้บ่นี่
เป็นยานำ
อืม
กันได้ ให้แม่จับเย็นๆ
จับเอาแม่เอากัดลองเบิ่งกัดลองเบิ่ง
ซีมก่อนว่าคือหยัง
กัดลองเบิ่ง
เออกัดบ่ต้องนะ เป็นไรแม่รสชาติ
เป็นไรแม่เอาออกมานี่
อ๋อมันอันนี้คือเป็นคือจั่งที่บ่เคยกินจักเทื่อได้แม่
เป็นอะไรแม่
หวานแซ่บแท้
หวานบ่
อ้าวหวานบ่
แม่
ยาก
<laughs> เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะเฮาให้แม่ลองชิมเบิ่งเป็นอะไรแม่
บ่ได้กินจักเทื่อแม่ก็
รสชาติเป็นอะไร
ซื้อมาโลเท่าใดนี่
โลละ23,000 กีบเนาะประมาณโลละ
หกเจ็ดสิบ
เท่าใด
คือหัวมันแก้วอิฐเนาะบ่แม่นเนาะอื้อฮือ
เกือบ
เป็นไดแม่เอาจับเอาเลยนี่
70 บาทนี่บ่ สาวสุกการู้สึกอยากซิมแล้วเนาะตอนนี้
อยากกินเนาะเดี๋ยวปอกก่อน
จักเป็นเกลือเป็นใบแบบไหนเนาะบ่เคยเห็น
แซ่บบ่แม่
เป็นหัว
เป็นต้นแม่
เป็นต้นเห็น
คือต้นแบบเฮาทำอีเราคิดว่าบัวหิมะน่ะสิเป็นอันฮากบัวหรือว่าหัวบัวแม่เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เนาะ
แล้วบัดทีนี้เห็นเขาเจ้าขายเนาะออนไลน์แหละก็เลยสั่งมาเนาะ
โอ้สงสัยมาไกลโพดมาดน
มาแต่ประเทศไทยเนาะบัวหิมะ
อยู่ฝั่งลาวบ่ค่อยมีเนาะ
อืมอืม
แซ่บบ่แม่
อืมแซ่บ
แซ่บบ่ชื่นใจบ่แม่
แซ่บ
เห็นเขาเจ้าไปก้นเอา
แซ่บชื่นใจ
เฮ็ดคลิปลงหั้นนะ
มันอันนี้นะ
แม่ก้นขึ้นมาคืออันกอมันสำปะหลังหั้นแหละ
บัวหิมะ แม่ลองเว้าดูบัวหิมะ
บัวหิมะ
<laughs> แม่ว่าบ่เป็นเนาะทุกคน
บัวหิมะ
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 อืม
เดี๋ยวให้น้องน้อยชิมกับสาวซุกเนาะ
อ้าแม่นแล้วว่ามันเกี่ยวนี่
ผ่าก่อน
บัวหิมะเห็นเขาเจ้ากินหั้นนะเป็นตาแซ่บขนาดกรอบๆ
แม่ว่า เอ้า คันบ่เห็นในโทรศัพท์น้องโตเกียวก็สิเว้าคือแม่คือกันเนาะว่าอันมันเนาะ
อืม
หัวมันมันอีก
เนาะ แต่กี้คิดว่ามันแก้วแต่กี้คิดว่ามันญี่ปุ่น
เอาซุกพาเอาเลย
อื
เอาน้องน้อย
ม
อืม
แต่เกิด
เอาน้องน้อยเอาเบิดนี้เลยน้องน้อย
คำแรกจะเป็นจั่งใดน้อคำแรกเดะนี่
เดี๋ยว มึงก่อน
เคยได้
อืม
บ่เคยกินได้แบบนี้
อืม
นั่นน่ะ
แซ่บขนาดเลย
ทุกคน
อืม
รสชาติเป็นแบบ หวานกรอบๆแบบชื่นใจเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
แบบมีแฮงค่ะนะรู้สึกแบบชื่น
บ่เคยกินมาก่อนเลย
แซ่บ
อืม สุดยอดเลย
แซ่บ
อืม
แม่ละว่าหัว
ยกโป้ให้เลย
คือกระตัวหัวมันเกี่ยวอิดเลย
เนาะ
อืม
อืม
ยอดเลย
หวานเนาะ
หวานกรอบป๊าดโต๊ะบ่คิดว่าสิหวานส่ำนี้เลยเห็นเขาเจ้ากินอื้อ
บ่คิดว่าสิแซ่บเนาะ แบบเห็นเขาเจ้ากินในอันโทรศัพท์นี่แหละ เขาเจ้ากัดให้กินแบบเอาขึ้นมาสดๆจากดินเลยหั้นนะ
อืม
ต้นมันคือต้นใบหนาดนี่เลยแม่ต้นบัวหิมะนี่
อยู่ดินบ่
อืม
ขุดเอา
ดิน
เออขุดเอาแตดินพวกนี้ค่ะ
อืม
เป็นไงน้องน้อยมีมะนาวพี่น้องน้อย
ได้มาปลูกเด้เนาะต้นมันเนาะ
เนาะเฮาก็อยากได้เด้แม่เพิ่นว่า
อืม
อันเฮาว่าเฮาอยากได้มาปลูกหั้นนะแต่ว่าเขาเจ้าว่าเอาหัวน้อยๆของบัวหิมะมาปลูก
อืม
มันบ่มี
ปลาแซ่บขนาดเลย
เอาหัวมันน่ะมันแตกงอกขึ้นแล้ว
ป๊าแซ่บแท้แซ่บหวานเนาะหวานกรอบ
แม่น
กินคำแรกก็แบบรู้สึกแบบตะลึงในความแซ่บหวาน
หวาน สดชื่นเนาะ
เอาของแม่เพิ่นพามากินอีกก่อนซิมเบิ่งหัวนี้ก่อน
นี่แล้ว
สีส้มๆแซ่บเนาะ
กรอบๆนะ
แซ่บอืม
อืม
อืม
เขาให้ปอกอันขาวๆออกเบิดเลยเนาะเพื่อ ให้มันหวานอะนะ บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ
แซ่บ
กินได้เบิดเลยแม่ ชื่นใจ
ป้าบ่คิดบ่ฝันเลยว่ารสชาติสิแบบแซ่บแบบนี้
แซ่บ
แม่ว่ามันแก่พิษเออคืออะไรคือมันแก่พิษนะ
คือหน่อยเนาะ
อยู่ไกลอันนี้ไก่เท่าไหร่นี่ตู้
นี่สาวซุกจะให้เบิ่งไกลๆเนาะ
อยู่ไทย มาจากไทยเนาะบัวหิมะ
มาจากประเทศไทยเลย
มาแต่ไกลเลย
อืมบ่เคยเห็นนะเพื่อ
ขอเหมาสองหัว
ผมเมาเลยเบิดแหละ
อืม
แซ่บ
เดี๋ยวป้าแซ่บเอาว่า
ป้าสาวซุกกา สาวซุกคอเมาหัวนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวสิลองปอกเบิ่งเนาะเห็นเขาเจ้าปอกคือว่าคักๆ เดี๋ยวสาวซุกลองมาปอกเนาะป้าหัวใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
อืม
อ๋อ
อืม
ลองปอกดูก่อน เห็นเขาเจ้าปอก
เป็นสีแบบ
จั่วๆๆไปโลด
เป็นสีส้มๆแห้งหวานเนาะ
แซ่บอีหลี
เนาะ
ยันเนื้อออกเบิดค่อยๆปอกเนาะ <laughs> เสียดาย ป้ากรอบคักแท้ฟังจากเสียงเนาะ
หวาน
หวานอีหลีคิดว่าเขาเจ้ากินในคลิป คิดว่าเขาเจ้ารีวิวแบบ
หวานแบบ
อืม
ให้ได้ขายดีซื่อๆที่แท้หวานอีหลีเนาะหวานกรอบอีหลีเนาะ
อืม
คือเขาขุดมาเนาะขุดเอามาเอาขึ้นมาใหม่ๆ
แซ่บกว่ามันเผาเลย
เนาะ
หึ
โอ๊ยมันเผา
โอ้ยบ่ได้เทียบ
มันเผายัง
บ่สู้
เลย
บ่ท่ออืม
คักขนาดหัวนี้ใหญ่อีหลี
เอาน้อยให้บอก
อ๋อเป็นสีส้มๆงามเนาะ
อ่ะ
อืม
หวานทุกหัวเลยเนาะ
อืม
แม่เอาอีกบ่
คำใหญ่ๆเลยน้องน้อย
บ่พอแล้วแม่
พอละ
อืม
อืม
หวานแบบ ไม่ใส่น้ำตาลนะแบบเสื่อมค่ะนะ
ป้าผ่าออกได้สองเปียงเลย เดี๋ยวสาวซุกจะลองมากินโซเนาะว้าติดใจเลยกินคำ
อืม
อืม
แรกอะ
สุดยอดเลยแม่เนาะ
FC ลาว FC ไทย FC ต่างประเทศมากินน้ำช่องสาราเชโนเด้อ แม่ก็ว่ามันแก้วแล้วอ้าวแม่ก็เอามันแก้วดิบมากินแม่คิดว่า
อืม
<chuckles>
แต่เก่าสาวซุกก็คิดว่ามันแก้ว อ๋อ
อันนี้แม่นแช่เย็นมาแล้วเนาะเย็นแบบเย็นชื่นใจเลย
กรอบเย็น
อืม
อืม นะ
อืม
อืม บ่ว่าโบโบก็กินบ่
ติดใจเลย อะ
น้องส่วนก็กินเบิ่ง
กิน บ่คิด
ป๊า
กินเบิดบ่เลือกเลย
ค่ะ อะ
กิน ส่วนกิน
กิน
แซ่บอีหลี
อืม
อ๋อกินครั้งแรกก็ติดใจเลยสดชื่น
สดชื่น
อืม
แซ่บแซ่บ
อยากได้มาปลูกเด้เนาะแบบ ถ้ามีโอกาสไปไทยเราสิจักไปสวนเนาะสวนบัวหิมะจะเอามาปลูก
ค่ะ ค่ะบิงน้อย โอ้ยจะปลูกเด้เป็นตาคักเนาะ
เนาะแม่เนาะ
อืม
ปลูกแล้วก็ไปขุดแบบเขาเจ้าอันรีวิวหั้นนะขุดออกมาแบบเอาแม่สดๆเลยหั้นนะ
อืม
กิน
บัดทีนี้กัดกินเลยได้แม่เอ้ย
กินสดแห้งแซ่บเด้ค่ะ
ปอกกัดแห้งกรอบกว่านี้อีก
อืม
แต่อันนี้แบบเพื่อสิมาฮอดหั้นนะแต่ก็ยังกรอบคือเก่าเนาะ
อืม แซ่บแม่ค่ะเอ้ยบ่เคยกินจักเทื่ออืม
มักเนาะแม่เนาะ
แซ่บกว่าที่คิดไว้ได้ไหมเนาะ
แซ่บกว่ามันเผาอีกมันเผายังว่าจางๆจืดๆเนาะแต่ว่าอันนี้เขาหวานกรอบกรอบกว่ามันเผาอีก
อืม มันเผาบ่แซ่บเผาเลย
ตั้งแต่ฮู้จักบัวหิมะกะคือสิบ่อยากมันเผาปานใดเนาะบัดนี้ <laughs> คือสิอยากบัวหิมะแล้วบัดนี้
สาวหนงน้อยเนาะที่มาปอกอันบัวหิมะ กิน
หัวนี้เอาไว้ให้ลุงน้อยปอก
อื
อืม
ม
อยากได้มาปลูก
เพิ่นว่าเป็นยานำเนาะ
อ่ะ
เป็นยาแบบ
อันนี้ค่ะ
ช่วงที่เป็น
เขาจะว่าเย็นท้องแม่
อืมแม่นเลย
เย็นท้องเป็นยานะ
เย็น ยาเย็นเขาอ่ะ
กินหลายแฮ่งดีนี่
อืม
เป็นยา
อืม เป็นยานงน้อย
ติดใจเลย
เนาะ
นี่ ชิมเลย
อืม
สุดยอด เอาอีกบ่แม่
สิมาปอกตัวเหลือเครื่องหัวอีกแล้ว <laughs> ติดใจ กินบ่เหลือเลยบัดนี้
เอาอีกบ่แม่
อืม
อิ่มละ
อืมเอาอีก
เอาอีก
เอาอีกบ่ทัน
<laughs> เอาอีก
แม่ก็แซ่บ <laughs> เอาอีกแม่ก็บอก เออบ่เคยกินจักเทื่อ บ่ฮู้จักซ้ำนะบัวอันนี้บ่เคย
เนาะ
เรายังบ่รู้เห็นเขาเจ้ากินแล้วคิดอยู่ได้ว่าเราสิมีบุญได้กินอยู่บ่เห็นเขาเจ้ากินคือเป็นตาแซ่บแท้ในคลิปติใน
เห็น
TikTok ค่ะ
อ่ะ
อยากได้มาปลูกเด้
บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักฮอดตะเกียวซื้อมาซะ <laughs>
ป้าแม่ว่ามันอิดว่าซั่น
มันอิดแบบมันเทศเพิ่นว่า
ขอบ่กินข้าวแลงเด้อมื้อนี้
<laughs>
อิ่มแล้วบัดนี้แม่ตัวนี้
2 โลแล้วแม่เอาซื้อมา
อยู่ตลาดบ่เห็นจักเทื่อเนาะ
เนาะ
บ่เห็นบ่เห็น
บ่ค่อยเห็น
บ่มีบ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่มี
เขาเจ้าบ่เอามาขายแบบคนบ่สู้รู้แล้วก็เขาบ่เคยกินแล้วเขาสิบ่ซื้อ
อืมแม่น
อืม
เพิ่นก็เลยบ่เอามาขายเนาะ
อืม
ต้นคล้ายๆต้นดอกตะเวนอันต้นดอกตะเวนที่อันหั้นนะแม่
อืมๆๆนั่นแหละแม่น ดอกทานตะวันเนาะภาษาไทย
เออ ดอกทานตะวันอันดอกเหลืองๆน้อยๆของเรานี่ต้นคล้ายๆไปซั้นเลยแต่กี้เราก็คิดอยู่ว่าอะเขาเจ้าสิไปก่นหยังวะอยู่อันต้นดอกตะวันว่าซั้น
อืม
ก่นของเราเป็นหัวแบบนี้
<laughs> ตอนแรกคิดว่าเป็นต้นบัวเนาะ แบบหันหัวบัว
ป๊อแฮ่งหวานเนาะตัวนี้ สีส้มๆมันแฮ่งหวาน ป๊าด
ทวิตแม่ก็จักว่าสิบ่กล้ากินเนาะคันบ่ปิดตาไว้เนาะแม่เนาะ
ย้านเบื่อเพิ่นว่า <laughs> บ่เคยกินย้านเบื่อก็เลยปิดตาไว้เนาะ
<laughs>
มื้อนี้ก็ทั้งอิ่มทั้งแซ่บเลยก็แบบแซ่บเกินคาดเอาไปเลย2นิ้วโป้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเชโน
ไลก์
Family เด้อ
สบายดี
สบาย
สบายดี
สบายดี
บาย